สี่จุดอาถรรพ์ในบ้านโบราณถือห้ามนอน ความเชื่ออาถรรพ์ที่คนโบราณนับถือกันมานาน และมักจะบอกต่อลูกหลานให้ปฏิบัติตามกันมานั้น มีอยู่หลายความเชื่อด้วยกัน โดยหนึ่งในนั้นก็คือ จุดอาถรรพ์ภายในบ้านที่ห้ามนอนเด็ดขาด เพราะจะนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ นั่นก็คือ หนึ่ง ห้ามนอนใต้ขื่อบ้าน อาถรรพ์ลึกลับของขื่อบ้านตามความเชื่อของคนโบราณ ที่ว่ากันว่าห้ามนอนใต้ขื่อใต้คาน เพราะบริเวณนี้เป็นที่อาศัยอยู่ของผีบ้านผีเรือน เพราะในสมัยก่อน มักจะนำต้นไม้มาสร้างเป็นบ้าน โดยในต้นไม้นั้นก็เชื่อกันว่าจะมีวิญญาณสิงอยู่ หากใครที่นอนใต้ขื่ออาจจะถูกผีอำได้ บางคนก็ฝันร้ายบ่อยๆ หรืออาจจะมีอาการเจ็บป่วยไม่สบาย รู้สึกเจ็บหนักๆ เหมือนมีอะไรมาทับเป็นต้น แต่ในบางความเชื่อก็ว่ากันว่าเป็นกุศโลบายของคนโบราณ ที่ไม่อยากให้นอนตรงขื่อบ้าน เพราะว่าเกรงว่าขื่อบ้านจะหล่นมาทับนั่นเอง สอง ห้ามนอนตรงข้ามกับเสาบ้าน ความเชื่อที่ห้ามนอนตรงข้ามกับเสาบ้าน ก็เช่นเดียวกับขื่อบ้าน เพราะอาจจะทำให้ฝันไม่ดี ฝันร้าย เจอผีอำ หรือเจ็บป่วย แต่ในบางความเชื่อ ก็เป็นกุศโลบายของคนโบราณที่ไม่ให้นอนตรงกับเสาบ้าน เพราะเกรงว่าเสาบ้านจะหล่นมาทับ สาม ห้ามนอนตรงกับประตู ความเชื่อที่ห้ามนอนตรงกับประตูนั้น เพราะเชื่อกันว่าจะมีวิญญาณเดินผ่านไปผ่านมา เข้าออกทางประตู เรียกง่ายๆว่าเป็นทางของผี อาจจะทำให้ผู้นอนฝันร้าย ถูกผีอำ หรือไม่สบายได้ สี่ ห้ามนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก ข้อนี้นิยมปฏิบัติกันมาก เพราะเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ว่าทิศตะวันตกนั้นคือทิศของคนตาย สังเกตได้ว่าศพที่อยู่ในเมรุจะหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก โบราณจึงถือว่าห้ามนอนหันศีรษะไปทางทิศนั้น เช่นเดียวกับศพ เพราะว่าจะทำให้เจ็บป่วย ถูกผีอำ หรือโดนอาถรรพ์ต่างๆได้จึงนิยมนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ ส่วนทิศใต้ก็มีความเชื่อเป็นทิศที่ไม่ดีนักสำหรับการนอน หากใครที่นอนไม่สบาย หลับไม่สนิท มีอาการคล้ายถูกผีอำอยู่บ่อยๆ ลองสำรวจที่ทางที่ตัวเองนอนอยู่ แล้วลองเปลี่ยนทิศ หรือหลีกเลี่ยงการนอนไปทางใต้คือ นอนตรงเสา ตรงประตู และนอนโดยหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกดูบ้าง ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ แต่ทั้งหมดที่กล่าวมา ก็ล้วนแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ถือกันมาในสมัยโบราณเท่านั้น จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็อยู่ที่วิจารณญาณ